โอ้โห
แล้วนายนั่งใกล้ๆเขา
เอาเร็วๆดินะเริ่มก่อน
ภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกๆตลอดไปนะคะ ขอให้แม่สุขภาพให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกนะ
ชะอะอะ
ครับก่อนครับก่อน ล้างเท้าด้วยพี่แนนล้างเท้าด้วย
นี่นะคะ
ขอให้ลูกรวยๆเฮงๆนะหมดหนี้หมดสินได้
จะ เราจะไม่มีวันลืมที่จะทำสิ่งดีๆแบบนี้นะ จับธุรกิจใดๆก็มีแต่ร่ำมีแต่รวยจ้า พอคนที่ถวายน้ำพระเรียบร้อยแล้วก็ลำข้างหลังค่ะลำข้างหลังค่ะ จะ อ่ะ แขนได้แค่นั้น
ร่ำรวยร่ำ
แนทมึงแย่งสิไอ้นก
คะ ขอให้ค่ะขอให้แม่แข็งแรงนะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ล้างตาถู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 ตาถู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  ขับด้วยจ้าด้วยจ้า
นก สงกรานต์หรือว่ารถน้ำสังเจ้าค่ะเจ้าบ่าวสาว
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆนะอะไรที่หนูล่วงเกินไปก็อย่าอโหสิกรรมใครก็ได้ขออโหสิกรรมนะ
เราร้องไห้อีกแล้วจ้า
สุขภาพแข็งแรงนะอยู่กับหนูไปนานๆอะไรที่ล่วงเกินไปหนูขออโหสิกรรมนะด้วยใจด้วยวาจา